6v6 เป็นโหมดการต่อสู้แบบทีมในแมตช์แข่งขัน ซึ่งมีทั้งหมด 3 แผนที่ใน Magic Prison แต่ละทีมจะต่อสู้กันโดยมี orb เป็นศูนย์กลาง และเก็บคะแนนเพื่อชิงชัยชนะ วันนี้เราจะมาแนะนำการจัดทีมและกลยุทธ์การเล่นเพื่อช่วยให้ทุกคนคว้าชัยชนะได้ง่ายขึ้น ทีมที่แนะนำประกอบด้วย 2 ตัวละครถือ orb 2 ตัวละครโจมตี และ 2 ตัวละคร support เพื่อความสมดุลในการต่อสู้ ตัวละครถือ orb มักจะตกเป็นเป้าหมายหลักของศัตรู จึงต้องมีพลังป้องกันสูง เราขอแนะนำไนท์สายแท้งเต็มรูปแบบที่มีพลังชีวิตและความทนทานสูง รวมถึงอาบริช็อปที่สามารถป้องกันตัวเองและช่วยสนับสนุนทีมได้อย่างดี ตัวละครโจมตีมีหน้าที่กำจัดศัตรูที่ถือ orb หรือโค่นตัวโจมตีของฝ่ายตรงข้าม เราขอแนะนำวอลล็อกและชูล่าซึ่งมี damage ระเบิดสูง สามารถสังหารศัตรูได้อย่างรวดเร็ว ตัวละคร support มีตัวเลือกที่หลากหลาย เช่นเซดหรือวันเดอร์เลอร์ซึ่งมี skill ควบคุมและสร้างอาณาเขตที่สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดทีมสำคัญก็จริง แต่กลยุทธ์ยิ่งสำคัญกว่า ผู้เล่นใหม่หลายคนมักมุ่งเน้นไปที่การสังหารศัตรูเพียงอย่างเดียว แต่การปกป้องตัวละครถือ orb ของทีมตัวเอง คือวิธีที่มั่นคงกว่าในการคว้าชัยชนะ การใช้ skill โจมตีวงกว้างเพื่อควบคุมพื้นที่จุดรวม orb และป้องกันไม่ให้ศัตรูสามารถรวม orb ได้สำเร็จ รวมถึงการใช้ skill ควบคุม เพื่อตัดจังหวะของตัวละครที่ถือ orb ฝ่ายตรงข้าม ถือเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างมาก แน่นอนว่าทั้งทีมสามารถรวมตัวกันและมุ่งโจมตีศัตรูที่บุกเข้ามาก่อนได้ นี่คือคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดทีมและกลยุทธ์การเล่นใน 6v6 Magic Prison รีบมาเข้าเกมแล้วลุยไปด้วยกันเลย